เนื้อข้างในมีเม็ดไหม
มี
ฮะมีเม็ดเหรอ
มี
ไหน อ๋อ เม็ดอ่อนๆ
อืมอันนี้คือเม็ดนะ
อืม เม็ดได้กินไม่ได้เหรอ
ได้
อืม
กินได้หมด
แล้วก็น้ำพริกมะนาวช่ำๆ อืม ป่วยป่วยดีขึ้นหน่อย
เพราะว่า
กินของแซ่บแล้วจ้า
หน้าขมๆนะ
มันๆขมๆไหม คู่กับน้ำพริกแบบว่าออกเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ ใช่ไหม
ผักมันขมๆ
ภาษาไทยมีชื่อว่าอะไรใครรู้จักคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ